เมื่อคุณแก่ตัวลง อย่าหวังพึ่งพาลูกหลาน จะปรับอย่างไรในวัยชรา คุณเคยรู้สึกไหมว่า วันหนึ่งลูกหลานอาจไม่ได้อยู่ข้างๆเราตลอดเวลา และถ้าถึงวันที่พวกเขาเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง ไม่ได้เลี้ยงดูเราตามที่คาดหวังไว้ เราจะอยู่ต่ออย่างไรให้มีความสุข การก้าวเข้าสู่วัยชราไม่ใช่เรื่องง่าย ร่างกายเริ่มอ่อนแรง สุขภาพต้องดูแลมากขึ้น และในหัวใจลึกๆ หลายคนยังคงคาดหวังว่า ลูกหลานจะอยู่เคียงข้าง ดูแลเหมือนที่เราเคยดูแลเขามาตั้งแต่เด็ก แต่ในความเป็นจริงของสังคมยุคใหม่ ลูกหลานอาจมีภาระหน้าที่การงาน หรือชีวิตส่วนตัวที่ทำให้ไม่สามารถอยู่กับเราได้ตลอดเวลา แล้วเราจะปรับใจ ปรับชีวิต และปรับมุมมองอย่างไร เพื่อไม่ให้ความโดดเดี่ยว กลายเป็นความทุกข์ แต่กลับเป็นโอกาสในการสร้างคุณค่าและความสุขให้กับชีวิตบั้นปลาย หนึ่ง เข้าใจและยอมรับความจริง ในทุกความสัมพันธ์บนโลกนี้ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป แม้แต่ความผูกพันระหว่างพ่อแม่กับลูก ก็ต้องปรับเปลี่ยนตามกาลเวลา เมื่อวันหนึ่งเราแก่ชรา ร่างกายไม่เหมือนเดิม และลูกหลานก็เติบโต มีครอบครัว มีภาระหน้าที่ของเขาเอง นี่ไม่ใช่เพราะเขาไม่รักเรา แต่เพราะชีวิตได้พาเขาไปสู่เส้นทางใหม่ที่เขาต้องรับผิดชอบ การยอมรับความจริงตรงนี้จึงเป็นเสมือนกุญแจดอกแรกที่ไขประตูสู่หัวใจที่สงบ ถ้าเรามัวแต่เก็บความน้อยใจ คิดวนเวียนว่าทำไมลูกไม่ดูแลเรา หรือเราทำอะไรผิด ความคิดเหล่านี้จะกัดกินหัวใจทำให้เราทุกข์และเหงาโดยไม่จำเป็น แท้จริงแล้ว ลูกหลานทุกคนยังคงรักและห่วงใยพ่อแม่อยู่เสมอ เพียงแต่อาจไม่สามารถอยู่ใกล้ชิดได้เหมือนเมื่อก่อน เพราะโลกปัจจุบันเต็มไปด้วยภาระหน้าที่มากมาย ทั้งงาน การเงิน ครอบครัวเล็กของเขาเอง การที่ลูกไม่ได้อยู่เลี้ยงดูใกล้ๆ ไม่ได้หมายความว่าความรักหายไป มันเพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบจากการดูแลทางกาย มาเป็นการดูแลทางใจ เช่นโทรศัพท์มาถามไถ่ ส่งข้อความ หรือมาหาในโอกาสสำคัญ สิ่งที่เราต้องทำคือปรับมุมมองเสียใหม่ ไม่คาดหวังจนเกินไปว่าลูกต้องอยู่กับเราเสมอ เพราะความคาดหวังที่สูงเกินไปจะกลายเป็นบ่อกเกิดของความผิดหวัง แต่ถ้าเรามีหัวใจที่ยืดหยุ่น เปิดกว้าง และเข้าใจว่าการที่ลูกไม่อยู่เลี้ยวดู ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักเรา เราจะรู้สึกเบาสบายขึ้น การยอมรับความจริงยังช่วยให้เรากลับมามองเห็นคุณค่าของตัวเองอีกครั้ง ว่าแท้จริงแล้ว เราสามารถดูแลชีวิตของเราได้โดยไม่ต้องผูกติดอยู่กับใครทั้งหมด เราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างไร จะมองโลกด้วยรอยยิ้ม หรือจะจมอยู่กับความเหงา ทุกอย่างอยู่ที่ใจเราเอง ลองคิดง่าย ๆว่า แทนที่น้อยใจว่าลูกไม่ดูแลเรา ลองหันมาให้กำลังใจตัวเองว่า ดีแล้วที่ลูกมีชีวิตเป็นของตัวเอง และเรายังมีโอกาสใช้ชีวิตบั้นปลายได้อย่างอิสระ ความคิดเช่นนี้จะเปลี่ยนความเศร้าให้กลายเป็นพลัง และเปลี่ยนความโดดเดี่ยวให้เป็นโอกาสในการค้นหาความสุขในรูปแบบใหม่ ดังนั้นก้าวแรกของการปรับตัวในวัยชรา คือการยอมรับว่าโลกเปลี่ยนไปแล้ว และเราเองก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีได้เช่นกัน เมื่อใจเรายอมรับความจริงได้ ความทุกข์จะค่อยๆ ลดลง และความสงบจะค่อยๆ เข้ามาแทนที่ สอง. ดูแลสุขภาพให้พึ่งพาตนเองได้ แค่ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราลุกจากเตียงได้เอง ไม่ต้องรบกวนใคร เวลาอยากดื่มน้ำก็เดินไปหยิบเองได้ หรือแม้แต่การไปเดินเล่นตอนเช้าอย่างอิสระ ความรู้สึกนั้นช่างเบาสบายใจเพียงใด การดูแลสุขภาพจึงไม่ใช่เพียงเรื่องร่างกายเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างอิสระในวัยชรา ที่ทำให้เราไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่นจนรู้สึกเป็นภาระ หนึ่ง. อาหารคือยาวิเศษที่เรากำหนดได้เอง ในวัยนี้ระบบเผาผลาญช้าลง การเลือกกินอาหารจึงสำคัญมาก กินให้น้อยแต่ครบ หลีกเลี่ยงของมันจัด หวานจัด หรือเค็มเกินไป เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นตัวการให้เกิดโรคยอดฮิต เช่น เบาหวาน ความดัน หรือโรคหัวใจ ลองเน้นอาหารง่ายๆ ที่หาได้ทั่วไป เช่น ข้าวกล้อง ผักต้ม ผักลวก ผลไม้หวานน้อย ปลา เต้าหู้ หรือถั่วที่มีโปรตีนดี สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายแข็งแรง แต่ยังช่วยให้สมองปลอดโปร่ง อารมณ์สดใสอีกด้วย สอง. การออกกำลังกายเบาๆ สม่ำเสมอ บางคนกลัวคำว่าออกกำลังกาย เพราะนึกถึงการวิ่งเหงื่อท่วม แต่จริงๆ แล้วผู้สูงอายุไม่จำเป็นต้องหักโหม การเดินช้าๆ วันละ ยี่สิบ นาที หรือการเหยียดแขนเหยียดขา หรือการฝึกโยคะเบื้องต้นสำหรับผู้สูงอายุ ก็เพียงพอที่ทำให้หัวใจแข็งแรง ข้อต่อไม่ติดขัด และที่สำคัญคือทำให้จิตใจผ่อนคลาย การได้ออกไปเดินกลางแดดยามเช้า สูดอากาศสดใส และทักทายเพื่อนบ้านเล็กๆ น้อยๆ นั่นแหละครับ คือการบำรุงสุขภาพใจที่แท้จริง สาม. การตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ หลายครั้งที่คนวัยเกษียณมองข้ามการตรวจสุขภาพประจำปี ด้วยความคิดว่าไม่อยากรู้ เดี๋ยวจะกังวล แต่ความจริงคือ ยิ่งรู้เร็ว ยิ่งรักษาได้เร็ว การตรวจเลือด ตรวจความดัน ตรวจตา ตรวจฟัน หรือแม้แต่การตรวจมะเร็งที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ เป็นเหมือนเกราะป้องกันที่ทำให้เราไม่ต้องเผชิญโรคร้ายอย่างกระทันหัน สี่. การพักผ่อนและการจัดการความเครียด สุขภาพที่ดีไม่ใช่แค่เรื่องอาหารหรือการออกกำลังกาย แต่ยังรวมถึงการพักผ่อนที่เพียงพอด้วย การนอนหลับลึกๆ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน ช่วยให้สมองได้ฟื้นฟู ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเอง และลดโอกาสเกิดโรคความจำเสื่อม ในขณะเดียวกัน การจัดการความเครียดก็สำคัญ ผู้สูงอายุหลายคนยังเก็บความกังวลเรื่องลูก เรื่องหลาน หรืออดีตที่ผ่านมา ลองปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ หันมาโฟกัสสิ่งที่ทำให้ใจสงบ เช่น การสวดมนต์นั่งสมาธิ ฟังเพลงเบาๆ หรือทำสวนเล็กๆ ก็ช่วยคลายกังวลได้มาก ห้า. สุขภาพที่ดีคือของขวัญให้ลูกหลาน อย่าลืมนะครับว่า การที่เราดูแลตัวเองจนแข็งแรง ไม่ใช่แค่เพื่อเราเท่านั้น แต่ยังเป็นของขวัญให้ลูกหลานด้วย เพราะเมื่อเขาเห็นพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ยังคงยิ้มแย้ม เดินเหินได้เอง และไม่ต้องพึ่งพาใครบ่อยๆ เขาจะรู้สึกสบายใจและภูมิใจไปพร้อมกัน ดังนั้น สุขภาพจึงไม่ใช่สิ่งที่ใครมามอบให้เราได้ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นเองในทุกๆวัน การเลือกกินดี นอนดี ขยับร่างกาย และทำใจให้สงบ คือเคล็ดลับของการเป็นผู้สูงอายุที่อิสระ มั่นใจ และเปี่ยมด้วยคุณค่า สาม. เติมใจให้เต็มด้วยเพื่อนและสังคม ความเหงาในวัยชราไม่ใช่เรื่องเล็ก หลายคนอาจนั่งอยู่ในบ้านเงียบๆ รอคอยเสียงโทรศัพท์จากลูกหลาน หรือเฝ้าหวังว่าใครสักคนจะมาแวะเยี่ยม แต่ความจริงคือเรามีทางเลือกมากกว่าการรอคอย เราสามารถเลือกก้าวออกไปหาสังคม และเติมเต็มหัวใจของตัวเองด้วยมิตรภาพ และกิจกรรมที่มีคุณค่า สังคมของผู้สูงอายุในปัจจุบันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพื่อนบ้าน หรือญาติพี่น้อง แต่มีช่องทางมากมายที่ช่วยเชื่อมโยงเราเข้าหากัน เช่น ชมรมออกกำลังกายตอนเช้าในสวนสาธารณะ ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ กลุ่มทำกิจกรรมงานฝีมือ งานศิลปะ ดนตรี ที่ไม่เพียงสร้างความเพลิดเพลิน แต่ยังช่วยฝึกสมองและความจำอีกด้วย ศูนย์ผู้สูงอายุหรือชมรมอาสาสมัคร ที่เปิดโอกาสให้เราได้ช่วยเหลือผู้อื่น เช่น การสอนการบ้านเด็ก การปลูกผักเพื่อชุมชน หรือการทำงานการกุศลเล็กๆ เมื่อเราได้ออกไปเจอกับสังคม เราจะค้นพบว่า ความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่ได้รับเพียงอย่างเดียว แต่มาจากสิ่งที่เราได้ให้ด้วย การยื่นมือช่วยเหลือใครสักคน หรือแค่การได้ฟังปัญหาของเพื่อนใหม่ อาจทำให้ใจเรารู้สึกอุ่นขึ้นอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อน อีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจในยุคนี้คือการใช้เทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นการโทรวิดีโอคอล พูดคุยผ่านแอปพลิเคชัน หรือแม้แต่การเรียนออนไลน์ หลายท่านที่อายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี ก็ยังสามารถเรียนรู้การใช้อินเทอร์เน็ต เพื่อเชื่อมต่อกับเพื่อนๆที่อยู่ไกลได้ โลกดิจิทัลจึงไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่มันคือสะพานเชื่อมที่ช่วยให้เรายังรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม บางครั้งการมีสังคมไม่ได้หมายถึงต้องมีคนมากมาย แค่มีเพื่อนดีๆสักสองสามคนที่เราสามารถพูดคุย หัวเราะ หรือแบ่งปันเรื่องราวกันได้ก็เพียงพอที่ทำให้ใจเราไม่ว่างเปล่า ที่สำคัญคือการเปิดใจไม่ปิดกั้นตัวเองจากโอกาสที่จะพบผู้คนใหม่ๆ เพราะความสัมพันธ์ที่อบอุ่นอาจเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา การเข้าสังคมยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพกายและใจที่ชัดเจน งานวิจัยหลายชิ้นชี้ว่า ผู้สูงอายุที่มีเพื่อน มีวงสังคมที่แน่นแฟ้น จะมีอัตราการเจ็บป่วยทางกายและภาวะซึมเศร้า น้อยกว่าคนที่อยู่ตามลำพัง การได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทำให้สมองทำงาน กระตุ้นความจำและลดความเครียดได้ดี ดังนั้น หากวันหนึ่งลูกหลานไม่ได้อยู่ใกล้ ไม่ได้เลี้ยงดูเราอย่างที่หวัง ลองก้าวออกไปหาสังคมรอบตัว แทนที่จะนั่งเหงาเพียงลำพังในบ้าน เพื่อนใหม่ๆ อาจเป็นกำลังใจสำคัญในวันที่เราอ่อนแอ และยังเป็นแหล่งพลังบวกที่ทำให้เรามีแรงก้าวต่อไป สุดท้ายนี้ อย่าลืมว่าหัวใจของคนเราไม่เคยแก่เกินไปสำหรับมิตรภาพ เพียงเราเปิดใจและยื่นรอยยิ้มก่อน โลกภายนอกก็พร้อมจะตอบกลับด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นไม่แพ้กัน
สี่ ใช้เวลาทำสิ่งที่รัก หลายคนเมื่อเข้าสู่วัยเกษียณ มักคิดว่าวันเวลาที่เหลืออยู่คือช่วงเวลาที่จะค่อยๆเงียบเหงาไปตามอายุ แต่แท้จริงแล้ว นี่อาจเป็นช่วงเวลาที่พิเศษที่สุดในชีวิตก็ได้ เพราะเราไม่ต้องรีบเร่ง ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องกังวลกับภาระงานเหมือนตอนหนุ่มสาว เรามีเวลาที่เป็นของตัวเองอย่างแท้จริง และคำถามสำคัญก็คือ เราจะใช้เวลาที่มีอยู่นี้ไปกับอะไร คำตอบที่ดีที่สุดคือ ใช้ไปกับสิ่งที่รัก เพราะเมื่อเราทำสิ่งที่รัก หัวใจจะเบิกบาน สมองจะสดชื่น และทุกวันจะมีคุณค่าขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ หนึ่ง งานอดิเรกเล็กๆ แต่เติมใจได้ใหญ่ บางคนชอบทำสวน ปลูกต้นไม้ การได้เห็นดอกไม้บานหรือเก็บผักสดๆ จากแปลงเล็กๆ หลังบ้าน เป็นความสุขที่จับต้องได้จริง ไม่เพียงทำให้ใจสบาย แต่ยังช่วยให้ร่างกายได้ขยับเคลื่อนไหวไปด้วย บางคนอาจชอบทำอาหาร การได้ลองเมนูใหม่ๆ หรือลองทำของอร่อยให้เพื่อนบ้านหรือหลานๆได้ชิม ก็เหมือนการสร้างความสัมพันธ์ที่อบอุ่นในทุกจานที่ทำ สอง เติมอาหารใจผ่านการเรียนรู้ อย่าคิดว่าการเรียนรู้มีแค่ในวัยเด็ก วัยชราคือช่วงเวลาที่เรามีโอกาส เรียนเพื่อความสุขได้มากที่สุด อ่านหนังสือที่อยากอ่านมานาน ฝึกวาดรูป ร้องเพลง หรือเล่นดนตรี เรียนรู้การใช้เทคโนโลยี เช่น สมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ หรือโซเชียลมีเดีย เพื่อติดต่อกับเพื่อนและลูกหลาน สิ่งเหล่านี้ทำให้สมองกระฉับกระเฉง ป้องกันภาวะหลงลืม และยังทำให้รู้สึกว่า เราไม่เคยแก่เกินเรียน สาม ทำสิ่งที่รักร่วมกับผู้อื่น การทำสิ่งที่รักไม่จำเป็นต้องทำคนเดียว ลองชวนเพื่อนวัยเดียวกันมาร่วมกิจกรรม เช่นกลุ่มร้องเพลง กลุ่มเดินออกกำลังกาย หรือกลุ่มงานฝีมือ ความสุขจะยิ่งทวีคูณ เพราะเราได้ทั้งทำสิ่งที่รัก และได้มิตรภาพใหม่ๆไปพร้อมกัน สี่ ความสุขที่เรียบง่ายแต่ยั่งยืน สิ่งที่รักอาจไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่ บางครั้งแค่ได้นั่งจิบชากับเสียงเพลงเบาๆตอนเช้า การได้นั่งเขียนบันทึกประจำวัน หรือแม้แต่การได้นั่งมองท้องฟ้าและต้นไม้รอบบ้าน ก็สามารถเติมเต็มใจให้สงบและอบอุ่นได้ การใช้เวลาทำสิ่งที่รัก คือกุญแจสำคัญที่ทำให้ชีวิตวัยชรา ไม่กลายเป็นความว่างเปล่า แต่กลับเต็มไปด้วยสีสันและความหมาย เราอาจไม่ได้อยู่กับลูกหลานตลอดเวลา แต่เรายังสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุข เมื่อทุกเช้าเราตื่นขึ้นมาและได้บอกกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะทำสิ่งที่รักอีกหนึ่งวัน ห้า สร้างคุณค่าใหม่ในตนเอง หลายคนเมื่อเข้าสู่วัยชรา มักรู้สึกว่าตนเองหมดประโยชน์ เพราะลูกหลานไม่พึ่งพา ไม่ต้องการการดูแลเหมือนเมื่อก่อน แต่แท้จริงแล้ว คุณค่าของผู้สูงวัยไม่ได้ลดน้อยลงเลย เพียงแต่อาจเปลี่ยนรูปแบบจากการทำเพื่อคนอื่น มาเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นแสงนำทางให้กับคนรุ่นหลังแทน ลองคิดดูสิครับ ชีวิตเราผ่านอะไรมามากมาย ทั้งสุข ทุกข์ ความผิดหวัง ความสำเร็จ เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่มันคือขุมทรัพย์แห่งประสบการณ์ที่คนรุ่นใหม่หาที่ไหนก็ไม่ได้ ถ้าเราเก็บงำไว้เฉยๆ มันก็จะหายไปพร้อมกับกาลเวลา แต่ถ้าเราแบ่งปัน มันจะกลายเป็นมรดกทางใจที่มีคุณค่ามหาศาล หนึ่ง ถ่ายทอดประสบการณ์ เราอาจใช้เวลาพูดคุยกับลูกหลานบ้าง หรือแม้แต่เขียนบันทึกชีวิตไว้เป็นเรื่องราว ให้พวกเขาได้เรียนรู้จากสิ่งที่เราเคยเจอ ทั้งข้อผิดพลาดและบทเรียนที่ทำให้เราเติบโต สิ่งนี้ช่วยให้พวกเขาเข้าใจโลกมากขึ้น และยังเป็นการสืบต่อภูมิปัญญาให้ไม่สูญหาย
สอง เป็นแรงบันดาลใจในความเข้มแข็ง ผู้สูงวัยหลายคนต้องเผชิญโรคภัย หรือความเหงา แต่ถ้าเราเลือกที่จะยิ้มและลุกขึ้นมาสู้ต่อ นั่นคือการสอนโดยการกระทำว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบถึงจะมีคุณค่า ความกล้าที่จะอยู่กับความจริง และยังคงหาความสุขได้ คือสิ่งที่ลูกหลานเห็นแล้วจะจดจำไปตลอด สาม ใช้เทคโนโลยีเชื่อมใจ แม้ลูกหลานจะไม่ได้อยู่ข้างๆ แต่โลกออนไลน์ทำให้เราใกล้กันเสมอ ผู้สูงวัยที่เรียนรู้การใช้โทรศัพท์ วิดีโอคอล หรือแม้แต่โซเชียลมีเดีย จะกลายเป็นตัวอย่างของการไม่หยุดพัฒนาให้กับคนรุ่นหลัง เห็นว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคในการเรียนรู้สิ่งใหม่ สี่ ทำประโยชน์ให้สังคมรอบตัว การอาสาสมัคร การช่วยเหลือเพื่อนบ้าน หรือแม้แต่การทำอาหารแบ่งปันเพื่อนฝูง ล้วนแต่เป็นการสร้างคุณค่าที่เติมเต็มหัวใจอย่างลึกซึ้ง เพราะมันทำให้เรารู้ว่า แม้ลูกหลานจะไม่ได้อยู่ใกล้ แต่เราก็ยังมีคุณค่าต่อโลกใบนี้ ห้า มองเห็นความหมายของชีวิตที่แท้จริง ท้ายที่สุด คุณค่าไม่ได้มาจากตำแหน่งหน้าที่ หรือการมีใครมาคอยเลี้ยงดู แต่มาจากการที่เรายังเป็นแสงเล็กๆ ที่ส่องสว่างให้กับคนรอบข้าง ไม่ว่าผ่านรอยยิ้ม คำพูด หรือการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่จริงใจ ดังนั้น แทนที่จะจมอยู่กับความคิดว่า ลูกไม่ดูแลเราแล้ว เราไม่มีค่า จงกลับมาถามตัวเองว่า วันนี้เราสามารถสร้างคุณค่าแบบใหม่ให้กับชีวิตได้อย่างไรบ้าง เมื่อคิดเช่นนี้ หัวใจเราจะไม่เหี่ยวเฉา แต่จะผลิบานแม้ร่างกายจะแก่ชรา ชีวิตในวัยชราไม่จำเป็นต้องผูกติดอยู่กับการพึ่งพาลูกหลานเพียงอย่างเดียว เราสามารถสร้างความสุข ความสงบ และคุณค่าได้ด้วยการปรับใจ รักตัวเอง ดูแลสุขภาพ และเปิดประตูสู่สังคมรอบข้าง จำไว้ว่า ความเหงาไม่ได้ชนะใจเรา หากเราเลือกที่จะเติมเต็มหัวใจด้วยความรัก ความหวัง และการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ถ้าวันนี้ลูกหลานไม่สามารถอยู่ดูแลเราได้จริง ๆ เราพร้อมหรือยังที่จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง